ผู้หญิงแบบนี้เลย เบิ่งการแต่งตัวเพิ่นติล่ะ จักอีหยังว่าแม่นสลิ่มตั้งแต่หัวจรดตีนแยกกะบ่ออก
ไม่ แกต้องแต่ง
อ่อนซ้อน
เขาสั่งกูแต่งเองก็ได้ เฮ้ยประพันธ์ เขาได้ปลีกตัวออกจากการคลุมถุงชน จนได้พบกับแม่อุไร ซึ่งเป็นหญิงสาวหัวนอกเช่นกัน
อุ้ยผาเฮียอ้ายอ้ายเก็บให้น้องแน่
ปัดโธ่จะแม่นค่ะ ขึ้นมาจากนรกขุมใดน้อนี่น้อ งามหลายหลาย แต่ผ้าเหม็นไปนิดนึง
ทั้งสองถูกคอกัน มักพากันไปเที่ยวเตร่เสมอ จนในที่สุด แม่อุไรก็อับแอบท้อง
อ้ายประพันธ์จ๋าคือว่าไรมีเรื่องน่าเซอร์ไพรส์มาบอก คือว่าไรท้องกับอ้าย
ฮะ มันเกิดขึ้นได้จังได คือจังอยู่นั่นเราก็ป้องกันดีอยู่ หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ็ดเป็นจำบ่ได้กับมื้อนั่นล่ะ มื้อฝนตกแห้งๆเขียดมันฮ้องอยู่แอบแอบนั่นล่ะ
ทั้งสองจำเป็นต้องแต่งงานกัน บนเรือ และบรรดาแขกทั้งหลาย ต่างพากันมาร่วมงาน
จะเอาไปตัดต่อเอา
โฆษณาแป๊บนึงนะคะใจเย็นๆนะคะ
เนื้อคู่
โอ้ย โอ้ย เครื่องมีปัญหาโอ้โห ยก
เป็นน้ำชัก
เสร็จเลย โอ้ย
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เลยฉันรู้เธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูเธอ แต่ครั้งแรกที่พบเธอใจไม่เชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่ชาย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับคนโสด คนไม่โสดกรุณาระวังหัวใจของท่านด้วย
ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปาย
อ๋อตัวเปิดนะ ปกติมันเปิด
แต่เมื่อแต่งงานกันไปนานๆ
ยาวกว่านี้
อุไรก็แท้งลูก แล้วนิสัยของแม่อุไรก็เปลี่ยนไป หยาบกระด้างไร้มารยาท จนหนักเข้า เธอเริ่มเหินห่างประพันธ์ ไปคบกับพระยาตระเวน เสือผู้หญิง ที่ประสงค์ผู้หญิงคนไหนก็ต้องได้
ยิงก็ อ๋อเขาทวงเวลา อ๋อนายปิยนาถ
เศร้าเหรอ เศร้าเหรออย่างโทรศัพท์มันสั่นเมื่อกี้ เปลี่ยนสุด ก็เปลี่ยนเร็วเนี่ย
บอกให้เหรอ ก็ที่บอกสาก็ทวงเวลาเปลี่ยนสูงไง นี่ ในละครเท่านั้นนะจ๊ะ
ขั้นพักนะโอ้ยขั้นพักโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ยอีหยง
อย่าไปสนอย่าไปสน จำเลยเด้อ สิจำสิจำ จำไว้จำที่อาย หนึ่งสองคนนี้ค่ะ มานี่มานี่มานี่ นี่ เออดี สมน้ำหน้า
งงว่ะ
แม่อุไรต้องหย่ากับประพันธ์ด้วยหวังจะเอาชนะใจพระยาตระเวน
สวัสดีงามๆครับ คุณอุไร ผมได้รับคำสั่งจากคุณประพันธ์ให้มาดำเนินการหย่ากับคุณ คุณพร้อมจะหย่าหรือไม่ เร็วๆนะครับ
เอาจังใดดีแหละเอเวนมันนี่
อย่าไปอันซ่อน หย่าก็หย่าซะ อ้ายนะรอพ่อก็รวยพ่อควายติดแอร์คันแท้หน้าคอนกรีตอ้ายเลี้ยงเจ้าได้สบาย
เส้นละเด้อ
เออก็ฝ่าวเส้นอะผมก็ฝ่าวคือกัน
อ่ะ แต่กับตลปัดทางรักของแม่อุไรพังลงเมื่อพระยาตระเวนมีภรรยาทั้งหลาย
เออเมียจ๋า
เมียจ๋าเมียจ๋าเปล่าๆแน่อายอยากหยาโอ๊ะอายอยากเขาแล้ว
เปรี้ยวดำแดงกูเด้
แล้วอุไรก็เดินเข้าไปเห็นเข้าพอดี แล้วภรรยาคนหนึ่ง ก็เข้าไปหาเรื่องอุไร แก แย่งสามีฉัน แล้วคนอื่นๆก็ตามเข้าไปรุม
เอออย่านะ อย่า
หมขนม
เธอจึงกลับมาขอคืนดีกับประพันธ์แต่ถูกปฏิเสธ
ขึ้นแล้วก็ย่างนี้เนาะ
น้องฮู้ว่าที่ผ่านมาน้องเฮ็ดผิดหลายแรงกับอ้ายไว้มากแต่ตอนนี้กรรมมันตามทันน้องแล้ว
อย่าเถาไล อย่าแม้แต่สิคิด มันจบแล้วอ้ายเจ็บแล้วจำเคยได้ยินอยู่บ่เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย อุไรจึงตัดสินใจ กลับไปอยู่กับพ่อที่บ้าน แล้วได้พบกับหลวงพิเศษผลพานิชพ่อค้าผู้มั่งมี
ปากแม่พี่
ใครได้เห็นเรือนร่างอันอุดมสมบูรณ์ของเขาก็ต้องเชื่อว่ารวยจริงๆ
ป้าโถลำคักคัก สุดยอด
ส่วนพระยาตะเวนก็ได้พบกับสร้อยตอนไปรับส่องแสง ลูกสาวของเขา
เฮ้ยอีพ่ออยู่ไสละบาดนี้ หวัดดีพ่อหวัดดี
ไหว้พระโอ๊ะไหว้พ่อเถอะลูก และพูดคุยกันจนรักใคร่
ฮะ
เหตุการณ์ต่างๆได้ผ่านชีวิตของประพันธ์ไป ทำให้เขาคิดได้ว่า อารยธรรมตะวันตกกับไทย มันเข้ากันไม่ได้ ในที่สุดเขาก็ได้พบกับนางสาวศรีสมาน
อะไรนู่นนู่น นู่น
หวัดดีจ้าอ้ายประพันธ์
จ้า น้องศรีสมาน และขอเธอแต่งงาน
อีมันนี้ไปตอนไหน
คณะรักษาความสงบแห่งชาติขอจบการแถลงข่าวไว้เพียงเท่านี้
ยังค่ะ